สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเข้าสาย control ทัชสวิตช์หรือสวิตช์กดไร้สายนะครับ เข้ากับชุดประตูบานสวิงออโต้นะครับ สายไฟที่จะไปเข้ากับ control ก็จะมีอยู่สี่เส้นนะครับ ก็จะมี แดงดำเขียวเหลืองเช่นกันกับสายเรดาร์นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ สายสีขาวไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น ซี เราจะเลือกใช้ เอ็น โอ นะครับ การเข้าสายไฟเลี้ยงของตัว control ทัชสวิตช์นะครับ หรือสวิตช์กดไร้สายก็จะ ถอดซ็อกเก็ตซึ่งมี ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ให้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือ ช่องที่หนึ่งคือยี่สิบสี่โวลต์ กาวยี่สิบสี่โวลต์ สิบสอง ดี ซี บวกนะครับ แล้วก็กาว ดี ซี ลบก็คือกาวสิบสองโวลต์นะครับในส่วนของทัชสวิตช์นี้เราจะใช้สิบสองโวลต์นะครับ มาดูการเข้าสายกันเลยครับ ไฟบวก เข้าช่องสามนะครับ ไฟลบเข้าช่องที่สี่ไปเลยนะครับ ก็คือสีดำนะครับ เมื่อใส่เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เส้นที่หนึ่งที่สองของเรดาร์นะครับ อันนี้เป็นของทัชสวิตช์นะครับ คู่นี้ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นตัว contact กับ common ของ control ทัชสวิตช์หรือสวิตช์กดไร้สายนะครับ ก็จะเป็นช่องที่ห้ากับหกนะครับ ซึ่งเป็นกาวกับ contact signal ของ control ทัชสวิตช์นะครับ จะเข้าแบบก็คือเหลืองเข้าด้านล่าง เขียวเข้าด้านบนนะครับ แต่ต้องเป็นห้ากับหกเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าไปนะครับ จะเห็นว่า มีซ็อกเก็ตที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ control ทัชสวิตช์นะครับ เราก็ให้ได้เสียบตามนี้เลยนะครับ ตามลายทางนี้เลยนะครับ เมื่อเสียบเสร็จก็เป็นการจบการเข้าสาย control ทัชสวิตช์ สวิตช์กดไร้สายขอบคุณครับ